เมฆ วินัย เก๋กันยกร เบื้องหลังถ่ายแบบจับนม สิบแปด บวก ที่สุดของความเสียวซีด เมฆ วินัย เก๋กันยกร เผยเบื้องหลังการถ่ายแบบผลิตภัณฑ์อาหารเสริม เรท สิบแปด บวก เจอเบื้องหน้าว่าแรงแล้ว เบื้องหลังกลับแรงกว่า เสียวซีดถึงใจจริงๆ กับการถ่ายแบบของเมฆ วินัยไกรบุตร และสาวเก๋กันยกร ที่ทั้งสองได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับอาหารเสริมยี่ห้อหนึ่ง ถึงกับทำให้ เมฆ วินัย ออกมาบอกตรงๆว่า ตอนที่ถ่ายแบบนั้น รู้สึกเสียวซีด หัวใจเต้นตึกตัก มีอารมณ์เหมือนกัน ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมฆ วินัย ได้ออกมาเปิดเผยกับรายการ คนดังนั่งเคลียร์ ว่าการถ่ายแบบครั้งนี้ มีการจับเนื้อต้องตัว จับหน้าอกของเก๋จริง แต่ก่อนที่จะถ่ายทำนั้น มีการขอโทษขอโพยกันก่อน แถมเมฆยังบอกชัดๆว่า ก็เขานมสวย ใครๆก็อยากจับ ที่สวยสวยแบบนี้ ใครไม่อยากจับบ้าง